สวัสดีครับ ไร่บุญตาสวัสดีครับผม วันนี้จะพา มานำกิ่งไผ่บงหวานเบอร์ 9ครับ เป็นกิ่งนะครับ ไปซำ นี่ครับ วิธีการนำ กิ่งไผ่บงหวานเบอร์ 9ไปซำลงถุงดำเรานะครับ นี่ ง่ายๆครับ แต่ลำเขาใหญ่นะ กิ่งเบอร์ 9นี่ลำใหญ่ครับ นี่ ลำใหญ่ครับ เหมาะแก่การเอาไปทำต้นพันธุ์ที่ดี <coughs> ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพา มาเอากันนะครับ มาวิธีเอา กิ่งพันธุ์ ก็อย่างกิ่งนี้ครับ สมมุตินะครับ ที่มาทำให้ดูนะครับ ไม่ใช่สมมุติ ผมจะมาทำให้ดูนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เราเอาจาก2ต้นนี้ไป ทีนี้ผมจะเอากิ่ง ไล่ขึ้นมาครับ เดี๋ยวผมลืมกรรไกร ตรงนี้เป็น ไผ่บงหวานเบอร์ 9นะครับ ที่เราเอามาปลูกได้ประมาณ น่าจะ 2-3 ปีแล้วครับ 2-3 ปี น่าจะประมาณ3 ปี 2-3 ปีนี่แหละครับ ผมเคยลงทำคลิปปลูกไว้อยู่ ที่ว่าเป็นเบอร์ 9ก่อนหน้านี้ที่ว่าอยู่คันสระอยู่ตรงติดกับสระตรงคันน้ำเนี่ย ตรงนี้นะ แต่ก่อน เดี๋ยวนี้มันก็เป็นป่ารกไปแล้วครับ เรา ไม่ได้ดูแล แบบ ต้องสางกอนะครับ เพราะว่าเราจะเก็บไว้ทำต้นพันธุ์เราก็ปล่อยให้เขารกๆแบบนี้แหละครับ คือประมาณว่าถ้าเราเอากิ่งใช่ไหมครับ เราเอากิ่งนี้ไปกิ่งนี้ไป เราต้องเหลือกิ่งสุดท้ายแบบนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะขุดเอาเง่าเขา เพราะว่าราคาเง่าก็จะสูงกว่าราคากิ่งพันธุ์นะครับ เวลาเราขุดเง่า ก็ราคาก็จะอยู่ประมาณต้น500 บาท ถ้าเป็นกิ่งนะครับ ก็ตก200 บาท ต่อ1ถุงนะครับ1ต้น ที่เรานำไปแบบนี้ครับเนี่ย นี่คือ200นะครับ ที่ขายกันอยู่ในราคาตอนนี้นะ ตอนนี้คือถ้าซำลงถุงดำแล้วจะอยู่ที่200ครับ เป็นเบอร์ 9นะครับไผ่บงหวานเบอร์ 9ลักษณะในการ ขึ้นของเขาก็จะประมาณนี้จะใหญ่ใหญ่เสมอกันครับ หน่อเขานะ จะใหญ่เสมอกัน ปีที่ผมนำเอามาปลูก ไอ้เง่านะครับอยู่เง่าละพันนะครับ ปีนั้นที่ผมย้อนกลับไป3 ปีที่แล้วนะ จะอยู่ที่เง่าละพันที่ผมได้ ซื้อมาปลูกตอนปีนั้นนะครับ ที่ราคาอยู่ประมาณเง่าละพันเง่าละ 1,000 บาท แพงไหมครับ ผมได้นำมาปลูกประมาณ6ต้น เพราะว่าซื้อเยอะไม่ไหวครับราคามันสูงเราก็มาทำเป็นต้นพันธุ์ตัวเอง แต่วันนี้ผมจะมาพามาเอากิ่งไปชำนะครับจะมาบอกว่าทำยังไง มา ตอนนี้ผม อยู่คนเดียว ถ่ายคนเดียวครับไม่มีใครจับกล้องผมก็จะใช้มือเดียวมือเดียวก็ทำได้ครับ อันดับแรกนะครับเราก็หาเลือกกิ่งที่เขาสมบูรณ์ พร้อมที่จะไปทำต้นกิ่งพันธุ์ต้นพันธุ์ของเรา บริเวณโดยรอบเราก็ เอาออกก่อน อันนี้ไม่มีการเตรียมกันนะครับทำสดๆให้ดูเลยครับ อยากให้แบบเวลาเราไปทำอยู่สวนของตัวเองจะได้รู้ว่าทำยังไงครับผมก็เลยไม่ทำการแต่งอะไรไว้ก่อนผมจะมาแต่งหน้างานให้ดูเลยเราเอาออกเลยนะครับ กิ่งที่ไม่มีประโยชน์อย่างเงี้ยเอาออกให้หมดนะ เดี๋ยวผมจะใช้อีกกล้องเลนหนึ่งโอเค ทำไมไม่โฟกัสครับ โอเคโฟกัสละนะครับเราจะเก็บเฉพาะเง่าใหญ่ๆนี่ไว้นะไปทำกิ่งพันธุ์ไอ้เล็กๆด้านข้างนี้เราก็แต่งออกก่อน แต่เราไม่ต้องเอาจำเป็นต้องเอาเข้าไปใน ตรงข้างในลึก นะ เราออกไปเลยครับ มันจะเป็นลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าเราถ่ายคนเดียวนี่ครับ นี่เราจะได้กิ่งพันธุ์ใช่ไหม แล้วก็ตัดออกเลยพวกปลายพวกอะไรมันอย่างเงี้ย เห็นไหม เห็นไหมครับ โอเค แล้วก็นับไปเลยครับ นับข้อนะครับจากกิ่งมาใช่ไหมครับจากตรงนี้มา แล้วก็นับข้อไป1 2ตรงนี้แล้วก็3แล้วก็ตัดเลยครับ ตัดตรงนี้ครับ ตัดออก เดี๋ยวตัดออกมาแต่งออกมาเดี๋ยวผมมาให้ดูอีกทีหนึ่งครับ อันนี้คือกรรไกรตัดกิ่งแต่งกิ่งไม้นะ แล้วก็มีเลื่อย ทั่วไปเลื่อยตัดแต่งกิ่งทั่วไป หาซื้อได้นะครับ ราคาไม่เกิน100หรอกผมจำราคาไม่ได้ สั่ง Lazada นะครับผมสั่งมาจาก Lazada นะครับแล้วก็เลื่อยอย่างนี้นะครับดูวิธีการเลื่อยนะครับ เลื่อยลงไปก่อน เราจะเลื่อยจิกเข้าไปนิดนึง ผมทำมือเดียวปกติมันต้องมีมือนึงจับลำต้นไปด้วยให้เขาไม่ได้โยกคอนนะครับแต่เราทำมือเดียวมันก็จะลำบากหน่อย <laughs> เงี้ยก็แค่นี้ปึ๊บปึ๊บเราไม่ต้องเอาขาดนะครับแล้วก็มาทำด้านล่างต่อนะครับ แล้วก็มาเห็นมุมองศาที่ผมเสียงเลื่อยเข้าไปไหมครับ มันจะ เสียงเข้าไปสักหน่อย เพื่อที่จะหลบหลีกการถูกตาเขา ตาที่เขาจะออกมาเนี่ยครับแค่นี้นะ <laughs> แค่นี้จริงๆครับแล้วก็ โยนเลยพอเรามีมือเดียวหักครับผม เอา เห็นนะครับ มันยังไม่ถึงครับโอเคเอาอีกหน่อยครับ นะครับ นี่นะครับแล้วก็เลื่อยเข้าไป มันมือเดียว นี่โอเค แล้วก็หักลง เอ้ามันทำไมไม่หัก โอ้ผมไม่ได้ตัดกิ่งข้างในครับเนี่ยมันจะมีกิ่งข้างในอยู่กิ่งนึง เราต้องตัดตรงนี้ออกก่อน ผมว่าแล้วมันเกะกะจัง โอเคผมตัดออกก่อนนะครับ นี่ มันแต่งกิ่งไม่หมดครับ ต้องขอโทษด้วยเราทำเรียวๆมือเดียวด้วยเรียวๆมือเดียว โอเค เลื่อยใหม่ครับ ว่าแล้วมันไม่เข้าไป โอเคครับ ข้างบนอีกสักหน่อย แล้วก็โยกเอาครับทีนี้ครับโยกเอา นี่ โยกเอานี่ออกแล้วครับ ต้องขอโทษด้วยในการที่เอาออกยากไปหน่อย แต่จะทำประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับทีนี้เราก็เดี๋ยวผมใช้เลนส์กว้างก่อน นี่ พวกนี้เราก็มาตัดแต่งออกเลยครับ เอาออกเลยเพราะเราจะไปซ้ำลงถุงเดี๋ยวให้เขาเกิดใหม่ ให้เขาแตกใบใหม่ครับ นี่เราก็แต่งออกครับ แต่ระวังอย่าให้ มีดหรือเลื่อยเราโดนตรงนี้นะครับเวลาไปทำกัน อย่าให้โดนพยายามโดนตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้มันจะมีตาเขาอยู่ครับ ตาที่เขาจะเกิดหน่อเกิด ลูกเขาขึ้นมาครับคือตรงนี้นะตรงบริเวณตุ้มนะครับอย่าให้โดนมีดหรือโดนเลื่อยเราเลยนะครับ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ1ตา2ตา3ตาเราเก็บไว้ถึง3ข้อเอ้ย1ข้อ2ข้อ3ข้อนะครับนะครับ1ข้อ2ข้อ3ข้ออย่างเงี้ยครับ แล้วใบที่มันติดอยู่แล้วก็แต่งออกนะครับ ผม <laughs> เอาขาหนีไปก่อน แต่งออกครับ ไม่ต้องเก็บไว้หรอกครับเดี๋ยวให้เขาเกิดใหม่เดี๋ยวเขาจะคายน้ำออกหมดครับ เราป้องกันการคายน้ำของเขา โอเค อย่างเงี้ยเอาออกไปเลยครับเดี๋ยวเขาก็ เกิดออกมาใหม่ครับ โอ้ย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว รอดแน่ๆครับไผ่มันเป็นพืชตระกูลหญ้า ปลูกง่ายเพาะง่ายเกิดง่ายครับ ทนแล้งทนฝน ทนทุกสภาพอากาศไผ่บ้านเรา นี่ครับเสร็จแล้วนะครับหลังจากนี้เราก็นำไปซำถุงดำนะครับ ซำถุงดำเสร็จแล้วก็ รดน้ำเขา2 วันทีนึงก็ได้ครับ แบบเราไปดูหน้างานอีกทีนึงว่ามันแห้งเราก็ถดเราก็รดน้ำเขา ถ้าไม่รดเดี๋ยวมันจะไม่มีความชุ่มชื้นจะตายครับ ถ้าเราทำเยอะเราก็ใช้ผ้ายางที่เป็นใสๆครับ คุมไว้เลยครับ แต่ถ้าทำน้อยเราก็เอาถุงยางมาครอบตรงนี้ไว้ก็ได้ครับ ถุงยางมาครอบไว้จุ๊บเนี่ยถุงยางครอบแล้วก็หนังติ๊ก รัด หนังยางรัด เพื่อการป้องกันการคายน้ำครับ เขาจะคายน้ำออกมาจากตรงนี้นะ กล้องไม่โฟกัส เนี่ยตรงนี้ครับมันจะคายน้ำ มานี่ เราต้องปิดไว้ไม่ให้เขาคายน้ำครับ นี่ ถ้าเราทำเยอะๆ แนะนำให้เอาผ้ามาคลุมง่ายดีครับทำน้อยๆสัก10 20ต้นอย่างเงี้ยมันไม่เยอะเพราะว่าถ้าเราจะไปซื้อเอาแบบผ้ามันก็แพงเนาะเราก็ซื้อถุงมาแล้วก็หนังยางรัดดีกว่า ถุงน้ำจิ้มถุงอะไรครับจะได้ถูก อะไร20 บาทถ้าเราไปซื้อผ้าใช่ไหม ถ้าผมแนะนำอย่างนี้นะครับถ้าไม่เกิน100นะครับถ้าไม่เกิน100ต้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน100ต้นนะเพราะว่าถุงหนึ่งมันก็ได้เป็น100อยู่แล้วครับถุงน้ำจิ้ม20 บาท แต่ ถ้าเราไปซื้อผ้ายางใช่ไหมมันจะแพงครับ ซื้อมา100เดียวนี่โอ้ย ไม่พอครับ <laughs> แนะนำนะครับถ้าทำเพราะว่ากิ่งมันเล็กมันไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะครับ แนะนำถ้าไม่เกิน100ก็ เอาถุงพลาสติก หนังยางรัดปลายไว้หน่อยครับ ป้องกันการคายน้ำนะ นี่นะครับขั้นตอนแรกเราเอานำกิ่งพันธุ์ไปซ้ำลงถุงดำนะผมไล่ขั้นตอนให้ฟังก่อน เอาอย่างนี้นะครับนี่คือกิ่งพันธุ์ไผ่บงหวานเบอร์ 9นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราได้กิ่งมาแล้วเรานำไปแช่น้ำยาเร่งราก อันนี้บอกสูตรจากสวนผมเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเริ่มใหม่เลยครับอันนี้บอกสูตรจากสวนนะครับ เอาไป เราได้กิ่งมาแล้วเราเอาไปแช่น้ำยาเร่งราก สัก ชั่วโมง2 ชั่วโมงหรือว่าทิ้งไว้เป็นคืนก็ได้ครับ เพราะว่าผมก็เคยทิ้งไว้เป็นคืนหนึ่งมาแล้วนะ คือทำไม่ทันครับตอนเช้าก็มาซ้ำต่อ โอเค เราแช่เสร็จแล้วก็นำถุงดำที่เราเพาะต้นไม้ครับ เตรียมขี้เถ้าแกบ มาอย่าไปใส่ปุ๋ยคอกอย่าไปใส่ปุ๋ยหมักอะไรนะครับ นำแค่ขี้เถ้าแกบ มาใส่ถุงแล้วก็ซ้ำลงไป เสร็จเราก็หา ถุงพลาสติกที่ผมบอกก่อนหน้านี้มาคลุมไว้แล้วหนังยางรัดตรงนี้นะ แล้วก็รดน้ำเขาแค่นั้นก็จบนะครับ <laughs> โอเคก็ได้มาแล้วกิ่งพัน200 บาทแค่นี้ครับง่ายๆง่ายๆนะครับ อันนี้สำหรับ ไอ้คนที่ติดตามผมเลยนะเอาสูตรสวนไปเลยครับ โอเค เราก็ได้มาแล้วแล้วก็เก็บไว้ก่อนครับเราทำไปเรื่อยๆมัน ผมน่าจะได้อยู่สักเป็น100-200กิ่งอยู่นะ <laughs> กิ่งละ5กิ่งไอ้ต้นละ5กิ่ง6กิ่ง10กิ่งแล้วแต่ครับแล้วก็ กอหนึ่งก็ได้เกือบเป็นร้อยแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะนำไปซ้ำก่อนมันจะแห้ง คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับนี่คือหน่อไม้ที่ออกมาของเขานะครับ ผมจะเอา มันนี่ เอากระป๋องเบียร์ได้ไหมอ่ะ มันไม่มีอย่างอื่นอยู่ใกล้ผมละผมขอเป็นกระป๋องเบียร์นี่แหละมันอยู่ใกล้สุดแล้ว มันจะผิดกฎอะไรไหมกระป๋องเบียร์เนี่ยมันไม่ปกติผมจะเอาแต่กระป๋องกาแฟ โอ้ยโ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 ยอันนี้คือกระป๋องเบียร์มันมีมดด้วยครับ ดูนะครับกระป๋องเบียร์1กระป๋อง กับ ไผ่บงหวานของเราผมตอนแรกผมจะจับให้ดูมันนี้มดมาครับ ก็ตามนี้ที่เห็นนะครับ นี่คือไผ่บงหวานเบอร์ 9เขาจะได้ลูก ใหญ่มาก เนี่ย ดูครับเดี๋ยวผมซูมดูดีกว่าโอเคเนี่ยครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ดูครับเท่ากระป๋องเบียร์ครับนี่คือเบอร์ 9นะครับกระป๋องเบียร์นะ ใหญ่ไหมครับ ท่านผู้ชม ผมว่าใหญ่มาก คุ้มค่าในการนำไปปลูกไว้รับประทานที่บ้านนะครับใครสนใจต้นพันธุ์ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 0 9 3 1อะไร 0931619256 0931619256 เบอร์ โดยตรงถึงผมเลยครับนี่คือเบอร์ส่วนตัวนะครับ โทรเข้ามาได้สอบถามได้เรื่องต้นพันธุ์นะครับ แล้วก็เรามีพันธุ์ไผ่บงหวานเบอร์ 3ด้วย มีแค่2เบอร์ครับตอนนี้ครับมีเบอร์ 3กับเบอร์ 9เบอร์ 9ก็จะมีแต่กิ่งพันธุ์นี่แหละครับ เง่าผมยังไม่ขุดเพราะรอให้ชุดนี้โตก่อนเดี๋ยวมันจะกระทบกระเทือน ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สั่งไว้อยากได้ต้นพันธุ์ดีๆแบบนี้ครับ ต้นพันธุ์ที่ดีหน่อต้องใหญ่ครับ อายุต้องยืนยาว <laughs> ครับผมคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ